ครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับ ตอนทำคลิปดึกๆนะครับ ของคืนวันถัดไปนะครับ จากช่วงดึกวันนี้ ถึงช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็เราก็จะมาพยากรณ์อากาศกันตามโมเดลของ windy นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเป็นการพยากรณ์วันต่อวันนะครับ จะไม่พูดไปถึงหลายๆวันนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็จะพูดถึงแค่วันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับบรรยากาศกับสภาพภูมิอากาศประเทศไทยนะครับ พรุ่งนี้ก็ 30 นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับ ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือภาพปัจจุบันนะครับทำคลิปเมื่อเวลา 29 วันที่ 29 นะครับ 22 นาฬิกาหรือประมาณ 4 ทุ่มนะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะไปที่อากาศพรุ่งนี้เช้านะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันครับนี่คือนะครับการพยากรณ์อากาศล่วงหน้านะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ 30 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็ดูตามภาพที่เห็นก็เป็นกลุ่มของฝนนะครับ ประเทศไทยนะครับ ตอนเช้าประมาณ 6 โมงเช้าเนี่ยครับ กลุ่มฝนจะยังไม่มีนะครับ 6 โมงเช้านี่จะโล่งจะมีเฉพาะกลุ่มฝนที่อยู่ในอ่าวไทยนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ที่ระยองเป็นฟ้าหลัวนะครับ ตัวนี้ไม่แรงครับ ไม่ใช่ฝนตกแรงนะครับ ระยองจันทบุรีนะครับ ตราดพวกนี้ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ปริมาณน้ำฝนไม่เยอะ ก็จะมีในอ่าวไทยนะครับ ที่มีเยอะหน่อยนะครับก็จะยังช่วงเช้ายังไม่มีฝนเข้านะครับ ประเทศไทยก็จะมีตรงนี้นิดนึง อาจจะเป็นแอ่งแบบภูเขานะครับ อีสานไม่มีนะครับ เชียงรายเชียงใหม่นะครับ ไม่มีภาคกลางไม่มีกรุงเทพไม่มีนะครับ ภาคใต้ยังไม่มีฝนเข้ามานะครับ เราขยับเวลาอ๋อเดี๋ยวนะครับทีนี้มาดูอุณหภูมิตอนเช้ากันหน่อยก่อนครับ อุณหภูมิตอนเช้าช่วง 6 โมงเช้านะครับ ก็ กราฟ สีอุณหภูมิก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ6 โมงเช้านะครับเชียงรายอากาศเย็นนะครับ เย็นถึงหนาวนะครับ21องศานะครับ เชียงใหม่22องศาเนี่ยคือภาคเหนือนะครับ ถัดลงมาเป็นภาคเหนือตอนล่างก็จะอุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นนะครับอุตรดิตถ์ก็24องศานะครับพิษณุโลก24องศานะครับ นครสวรรค์ก็25องศา กลับมาทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับจังหวัดเลยก็23องศานะครับอุดร24องศา ขอนแก่น23มุกดาหาร22อุบล22นะครับ ตอนเช้าอากาศก็เย็นนะครับ มาที่ภาคกลางก็ เฉลี่ยอยู่ที่25องศานะครับนครศรีอยุธยา แล้วก็กรุงเทพก็25องศาอากาศกำลังเย็นพอดีนะครับตะวันออกก็ระยอง25จันทบุรี24 20ประมาณนี้เฉลี่ยนะครับอากาศกำลังดีครับ ตอนเช้า ของวันที่30ตุลาคม2567นะครับมาทางภาคตะวันตกกันบ้างครับก็ ทางกาญจนบุรีก็ อยู่ที่ประมาณ23องศานะครับ มาลงภาคใต้ตอนบนก็หัวหิน25ประจวบ26นะครับ สุราษฎร์25นครศรีธรรมราชก็25องศาตรัง25ภาคใต้เฉลี่ยอยู่ที่25องศาทั่วทั้งภาคตอนเช้านะครับ อันนี้คือ อุณหภูมิตอนเช้านะครับ ทีนี้เรามาดูตอน เที่ยงเลยครับตอนเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เข้ามาตอนเที่ยงนะครับ โอเค 12 นาฬิกานะครับเรามาดูฝนฟ้าตอนเที่ยงนะครับ กลุ่มเมฆนะครับจากทางฝั่งทะเลอันดามันครับก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทย นะครับ ภาคใต้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนล่างครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ราชบุรีนะครับลงมาเพชรบุรีหัวหินประจวบนะครับ ก็จะมีปริมาณน้ำฝนนะครับเฉลี่ย 4.1 มิลลิเมตรนะฮะ พอมาชุมพรก็ มีฝนนะครับสุราษฎร์ ภูเก็ต นครศรีธรรมราช นะครับ มีตรัง หาดใหญ่ อันนี้ฝนนะครับฝนเข้าทางภาคใต้ครับตอนเที่ยงเริ่มเข้านะครับ แล้วก็ ทางเหนือไม่น่าเป็นห่วงครับทางเหนือเป็นฟ้าหลัวบางพื้นที่นะครับ แล้วก็มาดูที่กรุงเทพก็เป็นฟ้าหลัวนะครับ ปริมาณน้ำฝนก็ 0.4 มิลลิเมตรนะครับไม่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วน้ำฝนไม่เยอะ นะครับมาทางทิศตะวันออกก็ เป็นปริมาณน้ำฝนเยอะขึ้นมาหน่อยครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่ครับเป็นฝนปล่อยๆนะครับทางชลบุรีพัทยา ระยองนะครับ ส่วนจันทร์ไม่มีฝนนะครับตราดไม่มีตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงอันนี้พูดถึงตอนเที่ยงก่อนนะครับ ทางอีสานค่อนข้างฟ้าโปร่งนะครับพวกนี้ตั้ง เลยนะครับอุดรมุกดาหารขอนแก่นอุบลเนี่ยฟ้าโปร่งนะครับตอนเที่ยงนะครับย้ำเป็นเวลานะครับ เป็นเวลาตอนเที่ยง มา ดูช่วงเย็นกันครับ มาดูช่วงเย็น ที่ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ มาดูช่วงเย็นของ 18 นาฬิกาก็ กลุ่มฝนก็ จากที่ตกในภาคใต้นะครับก็จะไหลเข้าสู่อ่าวไทยนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ นะครับปริมาณน้ำฝนของภาคใต้นะครับลดลงนะครับเป็นฟ้ารุ่หลัวนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะ ว่าเมฆฝน ได้เคลื่อนตัวไปที่อ่าวไทยแล้วนะครับแล้วก็ แต่ที่ ภาคตอนออกนะครับก็ยังมีฝน ปล่อยๆนะครับ จากพัทยาชลบุรีนะครับจันทบุรีตราดก็มีฝนปล่อยๆนะครับ ภาคกลางมีฝนนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับมีฝนปราจีนบุรีนะครับนครนายกสระบุรี พวกนี้ก็จะมีปริมาณน้ำฝนแต่ไม่มากนะครับ เป็นตกปล่อยๆนะครับช่วงนี้ แล้วก็ กลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือนะครับไม่มีครับ ไม่มีครับเป็นกระจัดกระจายทางอีสานก็ไม่มีนะครับในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ก็ ฝนไม่น่าเป็นห่วงครับจะมีตก ปะปลายนะครับไม่หนักมากนะครับ ก็มาดูอุณหภูมิช่วงเย็นกันบ้างครับว่า อุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิช่วงเย็นก็ประมาณ 18 นาฬิกาก็ ถือว่าอุ่นๆนะครับภาคเหนือตอนบนก็เฉลี่ยที่ 26-27 องศานะครับอากาศอุ่นๆกำลังดีครับ ภาคเหนือตอนล่างก็อย่างพิษณุโลกลมสัก นะครับเพชรบูรณ์พวกนี้ก็ 26-25 นะครับมาทางอีสานก็ 25 นะครับ เฉลี่ยนะครับ ทางกรุงเทพก็มา 27 นะครับภาคใต้ก็อยู่ที่เฉลี่ยที่ 25-26 องศานะครับ ก็เป็นอากาศที่อุ่นๆนะครับตอนเย็น 18 นาฬิกานะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะมารายงานพยากรณ์อากาศ เป็นวันต่อวันนะครับเอาวันเดียวจบนะครับไม่ ไปถึงเป็นอาทิตย์นะครับ เรามาดูภาพกว้างๆกันก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับพายุ กองเลยก็ยังหมุนอยู่ยังไม่เคลื่อนที่ไปไหนครับยังอยู่ บริเวณ ฟิลิปปินส์นะครับจะเข้าไต้หวันแล้วครับก็ คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะไม่เข้าไทยนะครับ ก็ตอนนี้ฝนที่ตกก็เป็นจากการอิทธิพลพายุตัวนี้นะครับดึงเมฆฝนดึงความชื้นในทะเลนะครับมาตกทางภาคใต้ของบ้านเรานะครับ ตกทางภาคใต้ทางตะวันออกนะครับบางส่วนนะครับ ก็ รอติดตามพายุลูกนี้กันต่อไปนะครับแต่เชื่อว่าไม่เข้าไทยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้รายงานสภาพอากาศก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ